เฮ้ยยังกับยังกับ ยังกับกูเล่นฟุกนินจาก็แม่งเอ้ย โอเค สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับนี่อยู่เกม Star Wars LEGO Star Wars TFA ครับผม อ่านชื่อย่อแล้วกันนะ ดูพื้นที่โทรศัพท์กู <laughs> ไม่มีแล้วไงโอเคเริ่มมันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันบอกให้เราใส่อายุนะก่อนแรกผมใส่ห้าหนึ่งสี่ห้าสองแปดสี่ผมนึกว่ารหัสผ่าน ก็ให้ใส่อายุผมลองเขียนสิบดู <laughs> ผ่านครับผมก่อนแรกใครไปรู้ว่าแม่ง คือตอนนี้ผมอายุสิบสี่แล้วผมดันไปใส่สิบซึ่งผมเพิ่งมารู้เนี่ย Star Wars เรามาเริ่มกันเลยนะ ทำในเรื่องผมไม่รู้นะครับหนังนี้ยังไม่ได้ดูเลยรู้แค่ Star Wars <coughs> อันนี้น่าจะเป็นหลังจาก ไอ้พวก ดาร์ธเวเดอร์เดินโดนไอ้ตายหาไปแล้วอะไรประมาณนี้แหละแล้วมันจะงานอีกแค่ไหนวะเฮ้ย อ้าว ไม่บอกกูอีกนะ แล้วทำแมวอะไรฮะ เพื่อ เพื่ออะไรกู เมาเหี้ย เออเออรู้ละ อืมโรงยาง <coughs> กราฟิกคือว่าใช้ได้ครับผมอืม อันนี้ไข่วะไอ้มือไอ้ไม่ใช่ ไผ่ว่าไงอะ ชิบหายแล้วบอกให้กูทำอะไรวะเนี่ย แล้วให้เราเร่งแบบนี้นะคือมันบังคับยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบังคับงง อ๋อมุมมองนี่มันให้เอง เฮ้ยเดี๋ยว ไม่รู้ว่าบังคับเดี๋ยว ช่างแม่งละ โอเคเร่งค่อนข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอบังคับใหม่ อ่ะอ่ะอ่ะแบบนี้เดี๋ยว เอ้ยกูเก็บเหี้ย <laughs> บอกให้เรา โอเคนะ เงินไม่อยากจะเก็บยังไงไม่รู้เราไม่รู้จริงๆไม่ใช่ไม่รู้คือเงินแม่งเก็บยากกว่าเดี๋ยว แม่ง อืมอันนี้มัน เจได ตอนนี้เจไดกดครั้งเหรอ เอ้า ให้กดงี้แม่งก็ไม่บอกกู What <laughs> อะไรวะ อ่า รู้ละ เอ้ย ไม่ทัน นิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเค ได้ละ นี่หาผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ <coughs> ยังรู้แมวเลย เอ้ย ยังรู้เลย เอา แล้วพังทำไมวะเนี่ย เพื่อ เพื่อของนี้ใช่ไหม เออ เออ อ๋อ ประกอบเหรอ เป็นยางเหรอ เอ้า กดค้าง โอเค รู้ละ โอ้โห คล้ายๆปลดล็อก <coughs> เพื่อ <coughs> แม่งเอ้ย อะไรวะ ถามจริงอะ ขอบอกตรงครับ เล่นกับคนไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยสนุกนะ แต่ว่าถือว่าเป็นการท้าทายครับผม แล้วกูยิงอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ชิบหายแล้วไง ชักเกอร์หนึ่ง <coughs> มีชักเกอร์อย่างงี้กูไม่เอา อี พี ละ แล้วกูจะกบ แล้วกูจะจบยังไงวะ <sighs> ข้าม <laughs> แบเกอรี่ อ่า นี่กำลังโหลดใช่ไหม แล้วก็ให้ดูข้อมูลอยู่ใช่ไหม ฟันแม่งเลย ไม่ใช่ฟุตนินจานะเว้ย อ่า อ่า เกิดอะไรขึ้นอะ ผมไม่ค่อยจะรู้นะ แต่รู้แค่ ผมไปดูตัวอย่างมาเยอะมากครับผม เมื่อก่อนผมชอบสกาวอล แต่นี่เป็นฝ่ายนั่นไง <laughs> กราฟิกไอ้เหี้ย เอ้ยเทมอะ เล่นอะไรของมันวะ อุ้ย <laughs> เจ็บแพงเลย เอาปืนตก หยิบปืนมา อะ <laughs> ก็ไปทำเขาทำไมวะเนี่ย อ้าว โดนไล่ครับผม
This will begin to make things right.
Well, because of you, now we have a chance.
Without the Jedi, there can be no balance in the Force.
อืม ชิบหายแล้วมึง
You have to leave.
ชิบหายแล้ว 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 อ้าว ไม่ใช้ อือหือ <laughs> เพื่อ เฮ้ย <coughs> ไม่มีทางสู้ใช่ไหม อะไร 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 เหมือนว่าเป็นการฝึก เอ้า ฝึกว่าอะไรเนี่ย
Listen, one of the weapon caches is hidden in my hut, but the door's power supply is flat.
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวติด แป๊บนึงประกอบกัน <coughs> โอเค แล้ว แป๊บนึง เรา เราจะโดดขึ้นยังไงอะ ปัญหาเนี่ยครับ อ๋อ ต้องเปลี่ยนคน เออ ต้องเปลี่ยนระบบ ช็อต แป๊บนึง อะไรวะ แป๊บนึงนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ฮะฮะ แป๊บนึง What the fucker อ๋อ <laughs> เฮ้ย เพื่อเปิดบันได เอาเปลี่ยนคนได้ไหมเนี่ย อ๋อไง โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป อืม แล้วอันนี้มันช็อตทำไมวะ เดี๋ยวขึ้นไปดีแม่ง สกา สกาวอลภาคนี้ผมไม่ได้ ไม่เคยดูว่าผมก็ไม่รู้ อ้าว ขอโทษที ก็ไม่รู้ว่าผมว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง ไม่ ไม่เคยดูเลยซ้ำไป เอ้า แม่ง เคยดูสกาวอลอยู่ครับ แต่เป็นภาพ เอ้า กู อะไรวะเนี่ย แม่ง เดี๋ยว ประกอบจะประกอบ แม่งเอ้ย โอเค โอเค เมื่อกี้ทำลายข้าวของหน่อย แบตเตอรี่มีเปล่า แทบจะไม่ค่อยมีครับผม ไม่เป็นไร อ้าว หุ่นยนต์นี้เพื่อมาอะไร มาเพื่อ เอ้า มึงอย่าบอกนะ
Everyone, grab a weapon, quickly! There should be another cache near the hut by that crane.
อือหือ อือหื อ
See what's holding them up, would you?
เหมือนว่าปลดล็อกอาวุธปืนทั้งหมด โอเค โอเค แล้วโดดลงมาได้ป่ะ ไม่ได้ด้วย ถ้าโดดมาได้ก็จะบ่นเลยนะ ขึ้นไปได้ ขึ้นไปไม่ได้ นี่กูเห็นก็แม่ง อืม อืม ตื้อมันหน่อย ตื้อมันหน่อย เงินเก็บไว้ทำไม เฮ้ย เฮ้ย ขอ ขอปืนหน่อยดิ ไม่ได้ว่ะ ที่ไหนต่ออีก โอเค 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 ที่ไหนต่อวะ ที่ไหนต่อวะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ รู้อยู่ แกมาวุธให้ นี่ นี่ นี่อะไร ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อ่า อืมรู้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 ไปไปไปเร็ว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 พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้วไอ้พวกพวกพวกชื่ออะไรวะชิบหายแล้วทหาร กดกดกดรู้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  อ๋อ แม่ง โอเคได้แล้วครับ <laughs> อะไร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 ติดอะไรเนี่ยอืมเปลี่ยนคนหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับอันนี้มันเป็นคนเออเป็น อะไรวะเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไงเร็ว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  what the fuck <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เอาอีกละ เฮ้ยรอครับได้ละได้ละ เอาเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยว โอเคกลัวกลัวกี่ว่าแม่งโอเค
Okay, take one weapon each. And yes, that is about you, Praz. There's still that other cache near the hut by that crane. Can you check it out?
ทำไมรอบนี้อาวุธเยอะวะ เครื่องใหญ่เลยสิ เอออย่ารีบกลัวแม่งมัน จะ
I can't get the door open. The person with the key to the weapons cache is in there.
โอเค
The panel's probably just glitched.
คุยกันอยู่ครับแป๊บนึง
B B eight can override it from the control box up there. Now I just gotta figure out how to get him to it.
โอเค เหมือนว่าไอ้นี่มันต้องให้ไอ้เนี่ยดึงเอ้า อ๋อยิงใช่ไหม นั่นไง เออเอออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงแม่งอ๋อ อืม ประกอบประกอบครับผมรู้ละ กำลังประกอบอยู่แป๊บนึง กดไม่ได้แป๊บนึง อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้โกรธนะเนี่ยอันนี้เราไม่ไม่ได้โกรธนะครับโกรธตัวอย่างนี้เว้ย
You probably need to build something else first to get your friend up onto the crane platform.
เหมือนอ๋อให้ซ่อมว่าไงถูกต้องใช่ไหม ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เราเผลอเหยียบปุ่มไงเหยียบเหยียบปุ่มเออ นี่ ใช่ป่าวะ ขอมันใช่เหอะใช่เหอะใช่เหอะ เกมนี้เล่นก็งงนะยังไม่ค่อยมีอารมณ์ยังไงไม่รู้ เอาแล้ว อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่ค่อยมีอารมณ์ครับผม เพราะว่า อะไรวะ อ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึงงิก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 โอเค เป๊ะครับผม อะไรอย่างเงี้ย อือได้ของดีมาแล้วจ้ะ เอ้า
Thanks. Sheesh, all the time.
เอ้า อะไรวะเนี่ย แค่คนคนเดียว แต่มีความสามารถเยอะกว่ากู โอ้โห my god โอเค เอาปืน เอาปืน อือแบบนี้แหละมีสงครามแม่ อือเก็บปืนไว้อย่าลั่นนะเว้ย
Okay, if you don't have a weapon, then grab one now! The first order's on our doorstep!
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น บอกให้นาวเลยเว้ย What?